สวัสดีครับวันนี้ได้มีโอกาสมาเดินแถวหน้ารามคำแหงนะครับ ก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ใครที่พักอาศัยอยู่แถวนี้หรือว่าใครที่เคยเดินทางผ่านมาแถวถนนรามคำแหงนะครับ ก็จะทราบดีนะครับว่าถนนเส้นนี้นะครับรถหนาแน่นมากนะครับรถติดค่อนข้างมากนะครับ รามคำแหงสมัยนี้นะครับก็จะแตกต่างกับสมัยก่อนนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองก็มีมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ รถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ เพียงแค่รอเปิดใช้บริการเท่านั้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แปลกตาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องพ่อค้าแม่ขายนะครับ ร้านค้าต่างๆก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนกับสมัยก่อนนะครับ ที่แม่ค้าเยอะมากนะครับ เวลาคนที่มาเดินซื้อของนะครับ ก็จะไม่มีที่เดินนะครับ บนฟุตบาทนะครับ ต้องไปเดินบนถนนนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณบิ๊กซีรามคำแหงนะครับ เลี้ยวขวาก็จะเป็นซอยรามคำแหง 24 นะครับ สามารถเดินทางไปหลังรามคำแหงได้นะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ